สวัสดีครับ พบกับ Tiger มินทีวีอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงนะครับพรุ่งนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ทาง Robinhood นะครับ ก็จะเปิดตัวของแอป Robinhood คือที่ ไรเดอร์บอกกันก็จะมีแอปทองกับแอปเทาถูกไหมครับ แอปทองเนี่ยคือแอปใหม่ที่ Robinhood เขา อ่า run ระบบขึ้นมาหลายเดือนแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้วก็ตอนนี้ก็ กระจายไปเกือบเกือบห้าสิบเขตในกทมนะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็น โซนที่เป็นโซนแถวบ้านผมก็คือพวก อ่าเนี่ยสะพานใหม่ บางเขนหลักสี่สายใหม่ พวกเนี้ยจะเริ่มเข้าแอปทองแล้ว นะครับ พรุ่งนี้ก็มีการประกาศอีกรับรับไรเดอร์เพิ่ม นะครับ ในส่วนของรับไรเดอร์เพิ่มเนี่ยก็ลงลงสมัครในแอปก่อน อย่ายังอย่าคุณยังไม่ต้องไปที่ ที่ที่อบรมนะ คุณแค่ลงสมัคร จองวันอบรมนะครับ เพราะว่า ในส่วนของคนเก่าที่เคยอับขับ วิ่งสกูตต้าก็ลงทะเบียนได้ แล้วก็อบรมออนไลน์ เพราะว่าเขาก็เคยอบรมมาแล้วในในในภาคสนามนะครับ ที่ไปอบรมที่นู่น แล้วก็ในส่วนของ อ่าวันวันพรุ่งนี้ก็เปิดรับไรเดอร์เพิ่ม ทำไมถึงต้องรับเพิ่ม มันมัน มันมีบางบางพื้นที่เนี่ยงานงานในช่วงเวลาช่วง prime time เช่นช่วงเที่ยงหรือช่วงเย็นเนี่ย งานมันล้นแล้วไรเดอร์ไม่พอ นะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติมันมันแก้ปัญหาได้ยากพอสมควร เพราะว่าหนึ่งไรเดอร์เป็น partner มันไม่สามารถไป fix เขาได้ว่า คุณไปรับอันนี้เสร็จให้คุณไปรับพ่วงอันนู้นต่อรับพ่วงมันก็แต่ไปว่า ออเดอร์หนึ่งมันก็นานไปใหญ่ถูกป่ะมันเป็นมันมันจะไปทำเหมือนค่ายอื่นที่ที่เขามีการติดแบตติดแบตหรืออะไรนะที่แบบงานพ่วง มันมันก็ไม่ได้ เพราะว่าอันนั้นจริงๆแล้วผมมองว่าอันนั้นไรเดอร์แม่งก็เยอะอยู่แล้วนะไม่คุณไม่จำเป็นต้องไปพ่วงหรอกถูกปะ คุณก็สั่งไปของคุณปกติ นะครับ ในส่วนตรงนี้คือไรเดอร์ไม่ถามว่าพอไหมจริงๆอ่ะมันก็พอแต่ว่า ไรเดอร์บางคนเนี่ยเขาอยู่ชานเมืองเขาก็ไม่อยากเข้าเมือง ถูกปะแต่ว่าในชานเมืองงานมันก็น้อย อย่างวันเนี้ยหวยออกด้วยนะครับ กลางเดือนด้วย โควิดอีก ชานเมืองอย่างอย่างเส้นสุขาห้าเส้นสายไหมเนี่ยโอ้โหโคตรเงียบเลยกว่าจะกดแอปเทาได้แต่ละงาน แล้วก็ ค่ารอบเพิ่มขึ้นนะครับจากปกติสองกิโล สองกิโลแรกเนี่ยสี่สิบบาทไม่หักอะไรเลยจริงๆอ่ะเขาจะมีว่าเขาจะหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คงรับคนใหม่มาก่อนแล้วยังไม่หักอนาคตผมมองว่าเขาน่าจะหัก ไรเดอร์ประมาณห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคเอาไว้เป็นเป็นการแบบเอาไปมันนั้นระบบอะเนาะ ก็ให้เขากลับไปบ้างเพราะว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่ามันไม่เยอะ แล้วเขาก็ไม่ได้เก็บจากจากพ่อค้าแม่ค้า ร้านค้าเลย นะครับในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับเริ่ม ตอนพรุ่งนี้เริ่มตีสี่ ราคาใหม่จะมาก็คือ สี่ สี่สิบสาม บาท ต่อสอง สองกิโลเมตรแรก สี่สิบสาม บาท เพิ่มอีก สาม บาท นอกนั้นปกติก็คือรันไปที่หก หก หก บาท เจ็ด บาท แปด บาท อย่างที่เขาคำนวณให้ใน ในตัวของ ระบบว่า เขามีคำนวณ ให้อยู่ว่าถ้าสมมุติว่าวิ่งอย่างเนี้ยก็คือ สี่ถึงสิบ กิโล กิโลละหกบาท นะครับ แล้วก็ สิบเอ็ดถึงสามสิบ กิโล กิโลละเจ็ดบาทห้าสิบ อันนี้ก็เพิ่มมาปกติรู้สึกว่าจะเจ็ดบาท สามสิบเอ็ด กิโลขึ้นไปกิโลละแปดบาท อันนี้ อันนี้คือไม่ได้หักอะไรเพิ่มเลยนะ ก็คือได้เน็ตๆเลย น่าจะหักภาษี ไม่แน่ใจว่าเขาทำระบบเสร็จหรือยัง นะครับ ก็คือหักภาษี สามเปอร์เซ็นต์ ก็ไปขอคืนได้อีกปีหน้านะครับ อย่าง อย่างที่เขาอันเนี้ยก็คือว่า สามสิบสาม กิโลเนี่ย ค่า ค่า ค่าโดย อ่า ค่าขนส่งจะอยู่ สองร้อยหกสิบสอง บาท นะครับ อันนี้ไม่หักอะไรเลยนะ ไม่ ไม่ได้หักอะไร ในเน็ตเน็ตก็เหมือนที่ไปวิ่งแอปอื่นอ่ะ วิ่ง ห้าสิบ เหลือ สี่สิบสาม ถูกปะ แต่อันนั้น สาม กิโลคือ ห้าสิบ บาท อันนี้คือ สอง กิโลคือ คือ สี่สิบสาม บาท แล้วก็พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวสมัครกันละกันนะครับ ใครที่ ก็ ก็อย่างที่บอกว่ามีทุก มีหลายแอปมันก็ดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าคุณมีโอกาส กลับไปหางานประจำทำได้หรือ ไปหางานในอื่นทำเช่นไปเป็น อ่า เจ้าของกิจการ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้ทิ้งท้ายไว้นะ ก็คืออยากจะบอกว่าคือ การเป็น partner ตอนนี้ทุกๆแอปมันไม่มีอะไรแน่นอน มันมีการล้มหายตายจาก มันมีการเปลี่ยนแปลงให้ตลอดเวลา นะครับ มันเลยทำให้เกิด เกิดที่ว่าทุกๆครั้งที่ผมทำคลิป ผมก็จะบอกเสมอว่า ถ้าคุณมีงานประจำทำอยู่คุณก็ทำ ทำไปเถอะ แล้ววิ่งอันนี้เสริมเอา อันนี้ก็จบไปแล้วนะเรื่อง Robinhood ที่ ที่บอกว่าพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวนะครับ แล้วก็ค่าขนส่งที่เพิ่มมานะครับ แล้วก็เรื่อง อ่า มี เอฟ ซี เขาบอกมาว่า อ่า งานจะวาร์ปไหม คือตอนนี้งานวาร์ปไม่วาร์ปเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่หลายปัจจัยมากๆ ปัจจัยหนึ่งคือตอนนี้คนสั่งน้อยลง ขนาดแอปอื่นนะที่อัดโปรโมชั่นเลยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเงียบเลยอะ เปิดคู่เรา เรามีหลายแอปกันอยู่แล้วถูกปะ เราก็เปิดคู่กันนะ แม่งเงียบมากๆ มันก็มีช่วงหนึ่งวันที่ สิบสี่ ที่ไหว้บาจ่าง อันนั้นงานมันก็เพิ่มมาแค่นั้นเอง ก็มองว่าคนมีเงินเขาก็สั่งบะจ่างกลับมาไหว้ใช่ปะ คนไทยเชื้อสายจีนเขาก็ยังไหว้บะจ่างกันอยู่ ถูกไหม มันก็มีการสั่ง ถามว่า สี่สิบสาม บาทพรุ่งนี้วาร์ปไหม ก็อาจจะวาร์ปแต่คงไม่มาก เพราะว่ามันไม่เหมือนกันที่ Robinhood จ่าย สิบ บาท ยี่สิบ บาท อันนั้นคือเห็นเต็มๆก็คือว่าต่องาน ห้าสิบ ขึ้นมาเลย ต่องาน ยี่สิบ ก็คือ หกสิบ บาทขึ้นมาเลย อันนั้นนะทุกคนก็คงแย่งก็คงคงปล่อยแอปอื่นไป อันนี้เพิ่มมาอีก สาม บาท ก็อาจจะ เพิ่มมาอีกนิดนึง แต่คือปัญหาคือแอปทองเนี่ย มันหน่วง มันมีความหน่วงพอสมควร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องกดครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ มาเวียนมาถึงแถวนี้แล้ว ก็ต้องใช้มือถือกด ใช้โนวากด โนวา ห้าที กด มีอาการหน่วงเห็นได้ชัดเลย ไม่ทัน หน่วงตรงจังหวะ ไอตัว คีย์บอร์ดตัวเลขขึ้นมาแค่นั้นแหละ เออ นิดเดียวเอง คือต้องซอยปุ่มนี้ไว้ แต่ว่าคุณก็ต้องระวัง ลั่นเหมือนกัน แล้วก็การจ่ายงานของ Robinhood แอปทองเนี่ย น่าจะเป็นการจ่าย ยี่สิบ คน หรือจ่ายคนที่ใกล้ที่สุดอ่ะก่อน แล้วคนที่ใกล้ที่สุด หมดแล้วเนี่ย เขาถึงกระจายออกไป นั่นแหละ สิ่งที่ทำได้คือต้องไปอยู่ใกล้ร้านที่คิดว่าร้านนั้นน่ะ มีลูกค้า มีคนเรียก นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ วาร์ปไหม ไม่วาร์ป ก็อาจจะวาร์ปนิดๆ แต่ด้วยความวาร์ปมันก็คือด้วยว่าคนสั่งน้อยแหละ คือช่วงเที่ยงมันก็คือปกติ ใช่ปะ คน ช่วงเที่ยงช่วงเย็น หรือช่วงเช้าที่คนยังไม่ตื่น แต่ลูกค้าตื่นแล้ว ผู้สั่งแล้ว แต่ไรเดอร์ไม่ตื่น ช่วงนั้นมันก็มีการ กระจายอ่า ออเดอร์กันอยู่นะครับ แต่ในช่วงที่เป็นช่วงสายกับช่วงบ่าย แล้วก็ช่วงดึกๆเนี่ยมันก็วาร์ปได้อยู่แล้ว เพราะว่า อ่าคนเริ่มสั่งน้อยลงนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าถ้า ยังอยากทำงานประจำก็ลองไปสมัครงาน ได้งานก็ไปทำ แต่ถ้าอยากคุณอยากเดินสายนี้อยู่ อยากให้ทุกคน ไป รับอาหารไปส่งอาหารลูกค้าให้มองซ้ายมองขวาว่ามีธุรกิจอะไรที่เราสามารถ ไปทำได้บ้าง ถูกไหม ลองดูว่าไอ้สิ่งที่คุณไปรับเขามาเนี่ย เราสามารถทำได้ไหม แล้วคุณไปส่งลูกค้าเนี่ย ในระหว่างทางที่อยู่หมู่บ้านเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆ มันมีอะไรใหม่ๆที่ ที่เราสามารถเอามา adapt กับชีวิตเรา แล้วก็มาทำ เพื่อต่อไปก็ คุณอาจจะไม่ต้องเป็นไรเดอร์แล้วก็ได้ ถูกไหม คุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการที่ไรเดอร์มารับของจากคุณ ถูกไหม ถูกปะ ก็ลองดู เพราะว่าเงินในส่วนนี้ที่คุณได้ไป บางคนได้เยอะนะ บางคนนี่เป็นวันเป็นพันๆ ถูกปะ อย่าลืมร่างกายเรา มัน drop ลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่เงินเราต้องหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ยังไงก็พยายาม ให้ให้ประสบการณ์ที่เราได้ไปรับของจากลูกค้าร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยกลับมาที่เราแล้วเราเอาไป พัฒนาตัวเราต่อ adapt ตัวเราต่อแล้วมันจะได้เกิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาอาชีพใหม่ๆสำหรับเรานะ ขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าเราเราอาจจะไม่ต้องไปวิ่งแล้วก็ได้เพราะว่า คุณจะวิ่งยันอายุห้าสิบ หกสิบหรือเจ็ดสิบเลย ผมมองว่าผมเนี่ยอยู่อยู่กับตรงนี้มา ห้าถึงเจ็ด ปีแล้วนะ ขับ ขับรถแกร็บคาร์มาก็ถือว่าไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ เหนื่อยเพราะว่าคุณต้องอยู่บนรถเก๋งอะ อย่างน้อยสิบ สิบสองชั่วโมงถึงสิบ สิบหกผมให้ถึงสิบหกชั่วโมงเลย คุณมีเวลาอีกแค่แปดชั่วโมงอะ ที่คุณจะใช้ชีวิต อยู่กับครอบครัวอยู่กับที่บ้านมัน มันไม่ได้มันไม่ได้อิสระที่ที่อย่างเราเราคิดสักเท่าไหร่หรอก สุดท้ายมันต้องแข่งกับเวลา แข่งกับการที่เอาของไปเอาของแล้วส่งให้ลูกค้าแล้วก็กดงานใหม่ มันแข่งกับเวลาทั้งนั้นไม่มีอะไรที่ที่บอกว่าอิสระผมว่างานประจำไม่อิสระกว่าด้วยซ้ำบางทีอะ เราหยุดไปลาไปไม่ไงยังได้เงินถูกปะ แต่นี่หยุดไปลาไปคุณก็ไม่ได้ตังค์คุณก็ต้องมากลับมานั่งเร่งเร่งเร่งหาเงินเพื่อให้มันไปทบกับการที่คุณ ไปธุระถูกไหมครับ อันนี้ก็มาพูดอาจจะยาวนิดนึงคืนนี้ที่คนฟังผมก็ขอบคุณจริงที่ฟังแล้วก็กดติดตามแล้ว เอฟ ซี หลายๆคนก็ แบบให้ผมมีคงมีขออะไรก็มาพูดกันฟังเรามาเรามาเล่าสู่กันฟังมีอะไรก็คอมเมนต์กันนะครับ มีประสบการณ์อะไรที่ผมมีประสบการณ์ผมก็จะมาเล่าให้ฟังถูกป่ะในคลิปที่มี เอฟ ซี มาตอบนะครับมาถาม ผมก็มาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวก็มีอะไรมาเล่าให้เรื่อยๆครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe ช่อง ไอมิน ที วี ให้ด้วยอันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ Robinhood จะ เปิดตัวแอปทองอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเออแล้วเขาจะมีเช่า รถยนต์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าวันละหนึ่งร้อยห้าสิบก็ลองดูหาข้อมูลดู นะครับสวัสดีครับ